สวัสดีครับ ผมอาจารย์น็อต QRS นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ MT5 หรือ MetaTrader ไฟว์ บนมือถือระบบปฏิบัติการของ Android กันนะครับ ว่ามีวิธีการใช้ยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้มาโหลดแอปกันก่อนดีกว่านะครับ ไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ MT5 นะครับ แบบนี้นะฮะ ให้เราเลือก MT5 ได้เลย อย่าลืมนะครับ ให้เราโหลดตัวที่เป็นสีฟ้าแล้วก็มีเลข ห้า ตรงกลางเท่านั้นนะครับ กดติดตั้งได้เลย หลังจากที่เรากดติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดเปิดโปรแกรมนะครับ อ่า แล้วก็กดยอมรับให้เรียบร้อยนะครับ ตรงหน้าเปิดบัญชีทดลองตรงนี้นะครับ กดปิดได้เลยนะครับ เพราะเราจะเปิดบัญชีผ่านตัวเว็บของ QRS เมื่อเราเข้ามาในแอปได้แล้วนะครับ ให้เรา Login บัญชีเทรดหรือบัญชีซื้อขายนะครับ โดยการเลือกค้นหาโบรกเกอร์ตรงนี้นะครับ พิมพ์ QRS เข้าไปได้เลยนะครับ จะมีโบรกเกอร์ QRS Global ขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลย ตรงนี้ลงชื่อเข้าใช้เนี่ยให้เราใส่เลขบัญชีเทรดหรือบัญชีซื้อขายที่เปิดที่หน้าเว็บของ QRS นะครับ เมื่อเราใส่เลขบัญชีเทรดนะครับ กับรหัสเรียบร้อยแล้วให้กด ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็จะบันทึกรหัสผ่านไว้ เลยบนเครื่องก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลย เมื่อเรา Login เข้ามาเรียบร้อยแล้วจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าพอร์ตของเราเนี่ย ตัวเลขยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เติมเงินเข้าไปในพอร์ตนะฮะ ให้เราไปทำการเติมเงินเข้าไปในพอร์ตก่อน ผมเติมเงินเข้ามาในพอร์ต หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูเมนูหลักของตัว MT5 กันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปที่เมนู อันแรกนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ก็คือ quote นะ quote เนี่ยก็คือราคานั่นเองของสินทรัพย์ต่างๆ ที่เราสามารถเทรดได้บนโบรก QRS นะครับ จะเห็นว่ามีหลายตัวเลย อย่างอันบนสุด เอ็ก เอ ยู ยู เอส ดี เนี่ยก็จะเป็นทองคำนะครับ สังเกตเห็นว่าตอนแรกมาเนี่ยอาจจะยังมีไม่เยอะมากนะครับ ถ้าเกิดเราอยากเทรดตัวอื่นๆนะครับ ให้เราเพิ่มเข้ามาได้โดยการกดเครื่องหมายบวกด้านบนตรงนี้นะครับ ให้เราพิมพ์สัญลักษณ์เข้าไปเลยก็ได้นะครับ อย่างเช่น ดาวโจนส์นะก็ ยู เอส สามสิบ นะครับ แล้วก็กดนะครับ มันก็จะมี ยู เอส สามสิบ เพิ่มเข้ามาแบบนี้นะครับ หรือ เราไม่รู้ว่าสัญลักษณ์คืออะไรนะครับ เราก็ไปกดตรงเมนูตรงนี้ก็ได้นะครับ มีให้เลือกหลายหมวดนะ อย่างน้ำมันเนี่ยจะอยู่ใน Energy นะครับ กด Energy จะเห็นว่ามีน้ำมันนะครับ ก็กดเข้าไป แบบนี้นะครับ ราคาน้ำมันก็จะเด้งเข้ามาอยู่ที่หน้า quote ของเรา ถัดมานะครับ หน้ากราฟนะ หน้านี้เอาไว้ดูราคาของสินทรัพย์นั้นๆนะครับ เป็นรูปแบบของกราฟนั่นเองนะ ซึ่งหน้านี้เนี่ยก็สามารถที่จะลองเล่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม indicator ต่างๆนะครับ อย่างเช่น moving average นะครับ กดเพิ่มเข้ามาแบบนี้ก็ได้นะครับ อยู่ตรงเมนูตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับ หรือจะกดอื่นๆก็ได้นะครับ ตีเส้นต่างๆนะครับ ให้เราไปกดที่หน้ากราฟนะ จะมีวงกลมสีฟ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะตีเส้นเนี่ยให้ไปตรงสัญลักษณ์ที่มีวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ อ่า แล้วก็เลือกเส้นที่ต้องการนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ ตีเส้นแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นการเปลี่ยน time frame นะครับ ก็คือกดที่ตัวเลขตรงนี้ได้เลยนะครับ จะมี time frame ให้เรากด ถัดมานะครับ หน้าการซื้อขายนะครับ ตรงนี้ก็คือหน้าพอร์ตของเรานั่นเอง ว่าตอนนี้สถานะพอร์ตของเราเป็นแบบไหน จะสังเกตเห็นว่าผมเติมเงินเข้ามา หนึ่งพัน เหรียญถูกไหมครับ แต่ว่าจะมีเครดิตเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของบัญชี Standard ของ QRS นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเติมเงินเข้าไปเท่าไหร่เนี่ย มันจะบวกเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราเรียกว่าโบนัสนั่นเอง โบนัส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยจะมีเฉพาะบัญชี Standard เท่านั้นนะครับ บัญชี Freedom Pro หรือบัญชี Zen เนี่ยจะไม่ได้รับโบนัสตรงนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยไม่มี Order อยู่เพราะเรายังไม่ได้ทำการเปิด โอเค เมนูถัดมาประวัตินะครับ ตรงนี้ก็เป็น History นั่นเอง ก็จะเป็นประวัติการฝากเงิน ถอนเงิน คำสั่งซื้อคำสั่งขายของเราทั้งหมดจะอยู่ที่หน้านี้ ส่วนอันสุดท้ายข้อความตรงนี้เราจะไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ต้องไปลงชื่ออะไรเข้าใช้อะไรนะครับ ปล่อยไว้ได้เลยนะ ไม่ได้เกี่ยวกับการเทรดนะครับ ที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่อยู่ด้านซ้ายมือบนสุดที่เป็นขีดสามขีดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มบัญชีซื้อขายนั่นเอง ตรงจัดการบัญชีนะครับ ในกรณีถ้าเกิดเรามีหลายบัญชีแบบนี้เนี่ยเราสามารถเข้ามาเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ โดยการกดเครื่องหมายบวกด้านบนนะฮะ แล้วก็พิมพ์เลขบัญชีใหม่ได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดเรามีหลายบัญชีเนี่ยเราก็สามารถกดสับเปลี่ยนบัญชีหรือสวิตช์บัญชีตรงหน้านี้ได้นะครับ ถัดมาจะเป็นการส่งคำสั่งซื้อขายนะครับ ว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะเทรดเนี่ยเราจะส่งคำสั่งซื้อขายยังไงได้บ้างนะครับ วิธีการส่งคำสั่งเนี่ยไม่ยากเลยนะ ถ้าเกิดเราต้องการเทรดตัวไหนเนี่ยให้เราไปกดที่ตัวนั้นได้เลย จะมีเมนูเด้งขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ให้เรากดตรงคำสั่งใหม่นะครับ ที่อยู่ด้านบนตรงนี้ จะมีหน้านี้ขึ้นมานะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าการส่งคำสั่ง ซึ่งด้านบนสุดเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ที่เราต้องการเทรดนะ ถัดมาจะเป็นลักษณะการส่งคำสั่งนะครับ ก็จะมีหลายตัวเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกัน สอง ตัวหลักๆ ก็คือ Market Execution กับตัวคำสั่ง Limit นะครับ ซึ่ง Market Execution เนี่ยก็จะเป็นลักษณะการส่งคำสั่งซื้อขายทันทีตอนนั้นเลยที่กด Order นะฮะ แต่ถ้าเกิดมีคำว่า Limit เนี่ยจะหมายถึงการตั้งรอนะครับ อย่างเช่น Buy Limit เนี่ยก็คือตั้งรอซื้อ หมายความว่าเราต้องรอราคาย่อลงมาก่อนนะครับ แล้วถึงจะได้ Order แบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวนะฮะ ผมเลือก Market Execution ก่อนนะครับ ช่องถัดมาเนี่ยจะเป็นช่องของปริมาณหลอตนะครับ เวลาเราเทรด FOREX เนี่ยเราจะนับหน่วยเป็นหลอตนะ ซึ่งต่ำสุดที่เราจะเทรดได้คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตนะครับ จะต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากเพิ่มก็กดได้นะครับ แบบนี้นะฮะ ทีนี้ถัดลงมานะครับ เราจะเห็นคำว่า เอส แอล กับ ที พี นะฮะ เอส แอล เนี่ยย่อมาจาก stop loss นะครับ หรือตัดขาดทุนนั่นเอง ให้เราตรงช่องนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าผม buy ทองอยู่ที่ สองหกศูนย์เจ็ด ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดราคาย่อลงมานะครับ ถึง สองพันหกร้อย ถ้วนเนี่ย ผมอยากจะให้มันตัดขาดทุน ผมก็ระบุตัวเลขราคาตรงนั้นไว้นะครับ ถ้าเกิดราคาย่อลงมาถึง สองพันหกร้อย มันก็จะปิดขาดทุนให้ผมอัตโนมัติ ส่วน ที พี เนี่ยก็ย่อมาจากคำว่า take profit ถ้าเกิดผม buy ทองไว้ที่ สองหกศูนย์เจ็ด อ่า แล้วผมตั้ง ที พี อยู่ที่ สองหกสองศูนย์ แบบนี้นะครับ หมายความว่าถ้าเกิดราคาขึ้นไปถึง สองหกสองศูนย์ ระบบก็จะทำการเก็บกำไรหรือ take profit ให้ผมแบบอัตโนมัตินั่นเองนะ อันนี้คือความหมายของมัน ซึ่งตัวเลข ที พี เอส แอล ตรงนี้จะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมขอสมมติว่าไม่ ไม่ตั้งไว้ละกันนะครับ อ่า ส่วน Fill Policy ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ มันหมายถึงว่าให้เราตั้งคำสั่งนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ Order นะครับ ไม่มีอะไรนะฮะ Fill or Kill อันนี้ตัดออกก็ได้นะ โอเค ถ้าเกิดเรากำหนดหลอดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการส่งคำสั่งได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะลองส่งคำสั่ง buy นะครับ ก็กด buy ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าก็จะได้ Order นะครับ แบบนี้ Order ก็จะเด้งขึ้นมาที่หน้าการซื้อขายนะครับ แบบนี้แสดงว่าได้ Order เรียบร้อยแล้ว ตอนได้ Order เนี่ยจะเห็นว่าจะมีตัวสัญลักษณ์นะครับ ที่เราเทรดอยู่ อยู่ฝั่งไหน buy หรือ sell นะครับ เป็นจำนวนกี่หลอตนะครับ ที่ราคาเท่าไหร่ ผมขออธิบายเพิ่มเติมตรงนี้สำหรับมือใหม่นิดนึงนะครับ ตรงคำสั่ง sell นะ อ่า มือใหม่อาจจะเข้าใจว่าการที่เรา sell เนี่ยหมายถึงเราปิด buy นะครับ คือมี Order buy อยู่แล้วกด sell คือการปิด ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับ คือในตลาด FOREX เนี่ยเราสามารถเทรดเก็งกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลง เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิด Order Buy หมายความว่าเรากำลังเก็งกำไรในแนวโน้มขาขึ้น แต่ถ้าเกิดเราเปิด Order Sell เนี่ยหมายความว่าเรากำลังเก็งกำไรในแนวโน้มขาลงมาต่อกันนะครับ หลังจากที่เราได้ Order แล้วแบบนี้เนี่ยเราไม่ได้ตั้ง TP SL ไว้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนใจละอยากจะตั้ง TP SL นะครับ หรืออยากเปลี่ยน TP SL เนี่ย เราทำยังไงนะครับ วิธีก็คือให้เรามากดที่ Order ตรงนี้ค้างไว้นะครับ มันจะมีเมนูแบบนี้ขึ้นมา ให้เราไปที่ปรับเปลี่ยนสถานะ หรือภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า modify นะฮะ เรากดเข้าไปได้เลย จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมา ให้เราใส่ SL หรือ TP ที่เราต้องการเข้าไป อย่างเช่นอันนี้อาจจะเป็น SL อยู่ สองพันหกร้อย ถ้วนนะครับ TP อาจจะเป็น สองหกสองศูนย์ แบบนี้ก็ได้ พอเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดปรับเปลี่ยนนะครับ แบบนี้อ่าพอเรากดปรับเปลี่ยนแล้วนะครับ ให้เรามากดดูที่ Order อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าตรงช่อง TP กับ SL เนี่ย มันจะมีตัวเลขขึ้นมาแล้ว แบบนี้แสดงว่าเราตั้ง TP SL เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นขีดขีดเนี่ย แสดงว่าเราไม่ได้ตั้งนะ หรือเป็นเลขศูนย์เนี่ย แสดงว่าเราไม่ได้ตั้งนะครับ นอกจากเราจะส่งคำสั่งเปิด Order แบบเมื่อกี้ได้แล้วเนี่ย เรามาดูวิธีอื่นบ้างนะครับ ว่ามีการกดเปิด Order แบบอื่นบ้างหรือเปล่านะครับ วิธีการเปิด Order แบบอื่นก็อย่างเช่นมาที่หน้ากราฟแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่มุมขวามือบนสุดนะครับ จะเห็นกล่องสี่เหลี่ยมนะ ให้เรากดที่กล่องสี่เหลี่ยมจะมีเมนูส่งคำสั่งขนาดย่อขึ้นมาให้เราแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถกดส่งคำสั่ง Order ได้เช่นเดียวกันนะ ซึ่ง Android บางรุ่นเนี่ย Android บางรุ่นเนี่ยอาจจะมีเมนูขึ้นที่ด้านล่างนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ใช้ได้เหมือนกันอ่ะสมมุติผม buy นะครับ ตรงนี้ก็กดได้ ผมก็สามารถกด buy ได้เลยนะครับ ตรงนี้มีเด้งขึ้นมาก็กดยอมรับตกลงไปนะครับจะเห็นว่าจะมี Order buy เพิ่มเข้ามาเห็นไหมฮะกด buy ไปอีกนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถกดรัวๆได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับ บางคนอาจจะคิดว่ากดไปแล้ว Order ไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วกดซ้ำรัวๆเนี่ย Order มันขึ้นหมดนะครับ เห็นไหมฮะ Order มันขึ้นหมดนะฮะ ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ตรงช่องนี้ โอเค เดี๋ยวขอเพิ่มตัวคำสั่ง limit นิดนึงนะครับ ก็คือคำสั่ง limit buy limit หรือ sell limit นะครับ คือการตั้งรอซื้อนะสมมติผมเลือกคำสั่ง buy limit ตรงนี้นะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย มันคือช่องของราคานะครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีช่องราคาเพิ่มเข้ามา ตรงนี้เนี่ยให้เราใส่ราคาที่เราต้องการตั้งซื้อหรือตั้งขายไว้ได้เลย ตั้งรอเปิด buy หรือตั้งรอเปิด sell ไว้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมอยากจะราคา สองหกศูนย์หก เนี่ย ผมยังไม่อยากเข้า buy ตอนนี้ ผมอยากจะเข้า buy ตรงสองหกศูนย์สองอ่ะแบบนี้นะครับ สองศูนย์สอง แบบนี้ เอส แอล ที พี ก็เหมือนเดิมนะครับ จะตั้งเลยหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับผมกดส่งคำสั่งแบบนี้ ระบบก็จะทำการไปตั้ง buy limit ให้ผมนะฮะ Order buy limit จะอยู่ด้านล่างสุดแบบนี้ อ่า ตรงนี้เราเรียกว่าคำสั่ง pending นะ หรือตั้งรอนะครับ จะเห็นว่า Order นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเข้ามาดูได้ว่าเราตั้งที่เท่าไหร่ หรือถ้าเกิดอยากกดลบเนี่ย ก็ไปกดที่ Order ค้างไว้นะครับ จะมีเมนูขึ้นมาแล้วกดลบคำสั่งแบบนี้ ก็ได้นะครับ หลังจากที่เรารู้วิธีการส่งคำสั่งเข้า Order แล้วเนี่ย เราต้องรู้วิธีการปิด Order ด้วยนะครับ นะ ว่าเวลาเรากำไรแล้วเราจะปิดมันยังไงนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้ง ที พี ไว้นะ ถ้าเกิดสมมุติเราตั้ง ที พี ไว้อะมันไปถึง ที พี มันก็ปิดให้เลยอัตโนมัตินะครับ แต่บางทีเนี่ยเราอาจจะอยากปิดเลยตอนนี้นะครับ เราจะทำยังไงอ่ะวิธีการปิด Order นะครับ จริงๆง่ายนิดเดียวง่ายกว่าการเปิดอีกนะ สมมุติว่าเรามี Order อยู่แบบนี้นะครับ เราอยากกดปิด Order ไหนนะ ให้เรากด Order นั้นได้เลยนะครับ มันจะมีเมนูเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับอ๋อต้องอย่าลืมนะ กดค้างนะครับ ถ้าเกิดกดแบบแตะทีเดียวเนี่ยจะขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดค้างไว้นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ มีเมนูขึ้นมา ให้เรากดปิดสถานะนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะมีหน้านี้เด้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ให้เรา confirm ด้วยการกดปิดที่ปุ่มสีเหลืองด้านล่างตรงนี้นะครับกดปิดไป อันนี้คือการปิด Order เรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่า Order ที่ถูกปิดแล้วเนี่ยจะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับจะมาอยู่ที่หน้าประวัติหรือ history ตรงนี้นะจะปิดแบบนี้ก็ได้ครับ โดยการปัด Order นะครับมาทางซ้ายแบบนี้ จะมีเมนูเด้งขึ้นมาเหมือนกัน ให้เราไปกดตรงเครื่องหมายติ๊กถูก จะเด้งมาหน้านี้เหมือนกันครับ แล้วเราก็กดปิดเหมือนเดิมนะฮะ ง่ายไหมฮะ แค่นี้เองวิธีการปิด แต่ปัญหามันจะมีตรงที่ว่าถ้าเกิดเรามี Order เยอะมากนะครับ แล้วเราไม่อยากมาลั่งไล่ปิดทีละ Order อ่า หรือบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราปิดไม่ทันอาจจะพลาดโอกาสในการเก็บกำไรไปได้นะครับ มันจะมีวิธีการปิด Order ทีเดียวทั้งหมดอยู่นะครับ โดยวิธีการเนี่ยให้เราไปกดที่จุด สาม จุดตรงช่องสถานะ พอเรากดมาแล้วเนี่ยถ้ามีหน้านี้เด้งขึ้นมาก็กดยอมรับตกลงนะครับ ให้เราไปกดจุด สาม จุดตรงช่องสถานะตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดแล้วนะครับ จะมีเมนูเด้งขึ้นมาแบบนี้ว่าปิดสถานะทั้งหมดหรือเรียกว่า close all นะครับ ถ้าเกิดเรากดปุ่มนี้เนี่ยทุก Order ที่เรามีอยู่ที่หน้านี้เนี่ยจะถูกปิดหมดเลยนะครับ จะถูกปิดหมดเลยนะครับอลองดูนะครับกดปิดเลยสถานะทั้งหมด เห็นไหมฮะ มันจะไล่ปิดหมดเลยนะครับ แล้ว Order ที่ปิดแล้วก็จะมาอยู่ที่หน้านี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำการใช้ MT5 บน Android แบบง่ายๆนะครับ ก็หวังว่านักลงทุนหรือเทรดเดอร์ที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็จะสามารถเข้าไปกดเปิด Order ปิด Order เองได้นะครับบนมือถือ เพราะว่าการเทรดบนมือถือเนี่ยต้องบอกว่า มันง่ายมากนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูพอร์ตได้ตลอดเวลานะ มันค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลย ก็หวังว่าทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็จะสามารถเข้าไปใช้โปรแกรม MT5 บนมือถือ Android ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิด Order ปิด Order นะครับ หรือการดูกราฟเบื้องต้น สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้เทรดเดอร์ทุกคนนะครับ โชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในการเทรดทุกคนครับ สวัสดีครับ